타란 붕괴
멘붕.
Uh-huh. Ziggy X. They got one more problem with you, girl. Hey.
Hey baby, even though I hate you, I wanna love you. I want you. And even though I can't forget you, I really want to. I want you. Tell me, baby, why can't you leave me? 'Cause even though I shouldn't want it, I gotta have it. I want you. Head in a
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานวิชา
หลักการตลาด 963217 ค่ะ
จัดทำเพื่อ
นำเสนออาจารย์ ดรอานนท์คำบอนค่ะ
วันนี้พบกับธุรกิจ ห้างหุ้นส่วนจำกัดพบรุ่งเรืองก่อสร้างค่ะ
เฮ้ยแก ห้างหุ้นส่วนจำกัดพบรุ่งเรืองก่อสร้างเนี่ย มันเป็นธุรกิจของพ่อเพื่อนเราเปล่านะ
ของแม่ไว้แก
เอา แกช่วยเล่ารายละเอียดธุรกิจของแม่แกให้เราฟังหน่อยดิ
ฟังนะมันเป็นธุรกิจบริการก่อสร้างอาคารและงานวิศวกรรมโยธาไว้แก
อ๋อ
เอาเถอะเอาเถอะไปออกไปได้แล้ว
อ๋อ หลังจากที่วิเคราะห์ธุรกิจของเธอแล้วนะ สถานการณ์ปัจจุบันของเธอในเวลานี้นะ เป็นแบบนี้
จากการวิเคราะห์ PETEL Framework พบว่า Political การเมืองในปัจจุบันมีเหตุการณ์ที่ไม่สงบ ส่งผลต่อการอนุมัติเบิกจ่ายเงินเป็นไปได้ยาก ส่งผลต่อธุรกิจในทางลบ Economic ปัจจุบันเศรษฐกิจไม่ดี เงินสะพัดน้อยลง ส่งผลต่อการจ้างงานการก่อสร้างลดลง หรือมีเฉพาะงานที่เป็นงานของภาครัฐบาล ส่งผลต่อธุรกิจในแง่ลบ Sociological การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรในชุมชน มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดความต้องการปัจจัยด้านที่อยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้น การตอบสนองนโยบายการปรับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ส่งผลให้การก่อสร้างมีมากขึ้น รวมไปถึงการที่ประเทศไทยกำลังเป็นประเทศที่พัฒนา ส่งผลให้ความต้องการโครงสร้างพื้นฐานมีมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อธุรกิจในแง่บวก Technological เทคโนโลยีด้านการก่อสร้างพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการใช้เครื่องจักรเข้ามาแทนการใช้คนผสมปูน ทำให้คุณภาพและปริมาณมีมากกว่า ส่งผลกระทบต่อธุรกิจในทางบวก Environmental ปัญหาภาวะโลกร้อนที่กำลังเป็นกระแสในปัจจุบัน ส่งผลให้คนสนใจการก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งส่งผลต่อราคาวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสูงมากขึ้น ส่งผลต่อธุรกิจในแง่ลบ Legal มีกฎหมายในการคุ้มครองผู้บริโภค มาตรฐานสิ่งก่อสร้าง ส่งผลให้ต้นทุนในการก่อสร้างมีมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อธุรกิจในแง่ลบ
Lately, I've been losing sleep.
จากการวิเคราะห์ Six Force Model พบว่า Industry Competition การแข่งขันภายในอุตสาหกรรมของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมีมาก ทำให้การแข่งขันสูง มีแรงกระทำสูง Buyer อำนาจการต่อรองของผู้ซื้อมีมาก เนื่องจากมีผู้ประกอบการหลายราย มีแรงกระทำปานกลางถึงสูง Supplier อำนาจการต่อรองกับซัพพลายเออร์ของบริษัทมีอำนาจการต่อรองสูง เนื่องจากมีการสั่งซื้อทีละมากๆ มีแรงกระทำปานกลางถึงสูง Substitute สินค้าทดแทนมีเพียงสองอย่างคือ การสร้างเอง และการซื้อสิ่งก่อสร้างสำเร็จ มีแรงกระทำน้อยถึงปานกลาง Complement สินค้าคู่ควบ ในธุรกิจนี้คือ หิน ปูน ทราย เหล็ก รวมถึงวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการก่อสร้าง ส่งผลต่อการทำธุรกิจปานกลางถึงสูง Potential Entrants การคุกคามของผู้เข้ามาใหม่เป็นไปได้ค่อนข้างยาก เพราะใช้ต้นทุนสูง และต้องมีประสบการณ์ มีแรงกระทำน้อยถึงปานกลาง จากการวิเคราะห์ Resource and Capability Framework Resource ทรัพยากรภายในองค์กร สิ่งที่ทำได้ดีคือ มีเครือข่ายรถบรรทุกและเครื่องจักรที่ครบครัน ตอบสนองความต้องการของลูกค้า มีฐานลูกค้าเป็นของตัวเอง สิ่งที่ยังทำได้ไม่ดีพอคือ การเงิน ต้องมีการทำงานให้เสร็จเรียบร้อยจึงจะเบิกเงินได้ จึงต้องมีแหล่งเงินทุนที่มากพอ ทรัพยากรมนุษย์ที่ใช้ในธุรกิจเป็นบุคคลในครอบครัว ทำให้ขาดการพัฒนาศักยภาพเมื่อเทียบกับการสรรหาบุคลากรจากภายนอก และยังมีชื่อเสียงที่ไม่เป็นที่รู้จักมากนัก Capability ความสามารถขององค์กร มีการผลิตงานที่มีคุณภาพมาตรฐาน สามารถขายสินค้าได้ในราคาที่ถูกกว่าคู่แข่ง เพราะมีการติดต่อกับผู้จำหน่ายวัสดุรายใหญ่โดยตรง มีการรับประกันสินค้า มีการบริการลูกค้าทั้งก่อนและหลังการให้บริการอย่างมีคุณภาพ และขาดการส่งเสริมการขายที่มีคุณภาพ ซึ่งส่งผลต่อธุรกิจในแง่ลบ การวิเคราะห์ SWOT Analysis Opportunity โอกาส การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรในชุมชนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อความต้องการทางด้านที่อยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้น การตอบสนองนโยบายการปรับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เพื่อก้าวไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้ว เทคโนโลยีด้านการก่อสร้างมีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการใช้เครื่องจักรเข้ามาแทนที่การใช้แรงงานคน ทำให้การบริการมีคุณภาพและประหยัดเวลา Threat อุปสรรค การเมืองในปัจจุบันมีเหตุการณ์ที่ไม่สงบ ส่งผลให้การอนุมัติเบิกจ่ายเงินเป็นไปได้ยาก เศรษฐกิจในปัจจุบันไม่ดีนัก เงินสะพัดน้อยลง ส่งผลให้มีการก่อสร้างที่ลดลง หรือมีเฉพาะงานที่เป็นงานของรัฐบาล มีกฎหมายในการคุ้มครองผู้บริโภค มาตรฐานสิ่งก่อสร้าง ส่งผลให้ต้นทุนในการก่อสร้างให้สินค้ามีมาตรฐานนั้นสูงขึ้น การแข่งขันภายในอุตสาหกรรมของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมีจำนวนมาก การแข่งขันสูง อำนาจการต่อรองของผู้ซื้อมีมาก เนื่องจากมีผู้ประกอบการหลายราย Strength จุดแข็ง มีเครือข่ายรถบรรทุกและเครื่องจักรที่ครบครันตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้า มีการผลิตที่มีคุณภาพและมาตรฐานเป็นที่ไว้วางใจ สามารถขายสินค้าได้ในราคาที่ถูกกว่าคู่แข่ง เพราะมีการติดต่อกับผู้จำหน่ายวัสดุรายใหญ่โดยตรง มีการรับประกันสินค้า 1 ปี ในการซ่อมและสำหรับการสร้างใหม่มีการรับประกัน 2 ปี การบริการลูกค้าทั้งก่อนและหลังการใช้บริการอย่างมีคุณภาพ และที่สำคัญคือ มีฐานลูกค้าเป็นของตัวเอง Weakness จุดอ่อน การเงินต้องทำงานให้เสร็จเรียบร้อยจึงจะเบิกเงินได้ จึงต้องทำให้มีแหล่งเงินทุนที่มากมากพอ ชื่อเสียงยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ทรัพยากรที่ใช้ในการบริหารงาน ส่วนมากเป็นบุคคลในครอบครัว ทำให้ขาดการพัฒนาศักยภาพ ขาดการส่งเสริมการขายที่มีคุณภาพ
ค่ะมาถึงหัวข้อ direction and objective นะคะ หรือทิศทางและวัตถุประสงค์ค่ะ direction ก็คือทิศทางนะคะ ทิศทางก็คือการที่จะรู้ว่าทิศทางขององค์กรนั้นจะเติบโตไปในลักษณะใด ซึ่งองค์กรนะคะจะเจริญเติบโตจะกระทำการที่องค์กรจะเจริญเติบโตนั้นกระทำได้ 4 ทางเลือกค่ะ จะทำกี่ทางเลือกก็ได้นะคะ ซึ่งมี 4 ทางเลือกได้แก่ การเจาะตลาด การพัฒนาสินค้า การพัฒนาตลาด และการขยายแบบหลากหลายค่ะ ซึ่งธุรกิจที่เราเลือกนะคะ ก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างค่ะ ได้เลือกมา 2 แบบก็คือการเจาะตลาดและก็การพัฒนาสินค้านะคะ การเจาะตลาดทำด้วยวิธีคือ การแย่งลูกค้ามาจากคู่แข่งค่ะ และการเจาะตลาดในการสร้างบ้านของภาคเอกชนมากขึ้นกว่าในปัจจุบัน ที่เน้นการสร้างถนนให้แก่ภาครัฐบาลค่ะ 2นะคะก็คือการพัฒนาสินค้าค่ะ ก็คือทางห้างหุ้นส่วนจำกัดพลรุ่งเรืองก่อสร้างนะคะ มีแผนที่จะดำเนินการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนให้เช่าหรือจัดจำหน่ายค่ะ Objective นะคะ หรือวัตถุประสงค์ในการทำการตลาดนะคะ สามารถแบ่งได้ดังนี้ค่ะ 1 Financial Objective นะคะ หรือวัตถุประสงค์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินค่ะ ทางองค์กรนะคะจะมีการเพิ่มรายได้ในกลุ่มของ Customer Segment ค่ะ หรือในกลุ่มลูกค้าต่างๆ อาทิเช่น กลุ่มบริษัทเอกชน คนในชุมชน และรัฐบาล ซึ่งองค์กรนะคะจะไม่มีการจัดจำหน่ายสินค้า เพราะว่าเป็นสายงานด้านการบริการและไม่มีตัวแทนจำหน่ายค่ะ 2 Marketing Objective นะคะ หรือวัตถุประสงค์ที่เกี่ยวข้องกับการตลาดค่ะ จะมีการเพิ่มลูกค้าใหม่ๆ หาลูกค้าใหม่ๆ ที่นอกเหนือจากรัฐบาลที่เราให้บริการอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ให้ความพึงพอใจของลูกค้ามากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ จะรักษาหรือเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดที่มีอยู่ด้วยค่ะ 3 นะคะ Social Objective ค่ะ หรือว่าส่วนผสมทางสังคมนะคะ ทางห้างหุ้นส่วนจำกัดพลรุ่งเรืองก่อสร้างค่ะ จะมีการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสังคม มีการใช้วัสดุที่มีคุณภาพและไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการบริจาคในกิจกรรมการกุศลต่างๆ ให้กับองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และรัฐวิสาหกิจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคก้อนอิฐหินดินทรายที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างนะคะ
ค่ะสำหรับ STP ของบริษัทพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ก็จะมีการแบ่งส่วนทางการตลาดนะคะ หรือ segmentation ที่2คือตลาดเป้าหมายนะคะ หรือ targeting นั้นที่3คือการวางตำแหน่งทางการตลาดหรือ positioning เนี่ยค่ะ ซึ่งเราจะกล่าวถึงอันแรกก่อนนะคะ ก็คือการแบ่งส่วนทางการตลาดของบริษัทพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างค่ะ เราก็จะมีการแบ่งส่วนทางการตลาดทั้งของด้านผู้บริโภค หรือ business to customer และส่วนของอุตสาหกรรมก็คือ business to business ค่ะ โดยส่วนมากนะคะ บริษัทจะเน้นในด้านอุตสาหกรรมก็คือ business to business นะคะ และในส่วนของบริษัทนะคะ ในหน้างานของรัฐบาลเนี่ย ในปัจจุบันนะคะ จะอยู่ในช่วงของการจับตลาดด้านภาคเอกชน และครัวเรือนมากขึ้นนั่นเองค่ะ 2นะคะ ตลาดเป้าหมายหรือ targeting นะคะ ด้านบริษัทพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างเนี่ย ก็มีตลาดเป้าหมายคือการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานภายในชุมชน เช่น สร้างถนน สร้างเขื่อน สร้างฝายชะลอน้ำค่ะ แต่ในส่วนนี้นะคะจะถูกจัดจ้างโดยรัฐบาลค่ะ ซึ่งจากการวิเคราะห์ปัจจัยที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จะยากต่อการทำตลาดนิดนึงค่ะ และในเนื่องจากขนาดของส่วนตลาดนะคะ มีค่อนข้างน้อย คู่แข่งทางการค้าเนี่ยก็มีเยอะนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงคะในตลาดเป้าหมายเนี่ยก็ยังมีอัตราการเจริญเติบโตที่มากขึ้นนะคะ เนื่องจากการที่ประเทศกำลังพัฒนาค่ะยังมีความต้องการที่จะ มีโครงสร้างพื้นฐานในด้านนี้มากขึ้นนะคะ และในองค์กรของเรานั่นเองค่ะ ก็มีทรัพยากรที่มีคุณภาพนะคะ มีต้นทุนต่ำเราจึงคิดว่าด้านนี้แหละที่จะทำให้เรามีผลตอบแทนมากขึ้นนั่นเองค่ะ และในด้านความคิดเห็นของทางกลุ่มเรานะคะ ก็คือเราจะเจาะกลุ่มเป้าหมาย การก่อสร้างที่อยู่อาศัยในภาคครัวเรือนมากขึ้น เนื่องจากการวิเคราะห์ปัจจัยแล้วเนี่ยขนาดของส่วนตลาดของเราเนี่ยมีมากกว่านะคะ แล้วก็การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานในข้างต้นเนี่ยมีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ และในส่วนที่ 3 นะคะ ด้านการวางตำแหน่งทางการตลาดหรือ positioning นะคะ ในการวางตำแหน่งทางการตลาดของห้างหุ้นส่วนจำกัดพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างเนี่ย ในปัจจุบันนะคะ ก็จะวางตำแหน่งในส่วนของงานบริการภาครัฐบาล รับก่อสร้างงานสาธารณูปโภคนะคะ โครงสร้างพื้นฐาน เช่น สร้างถนนนะคะ สร้างบ่อพักน้ำ สร้างอาคาร สร้างฝายชะลอน้ำค่ะ ซึ่งทางเรานะคะมีความคิดเห็นว่าในอนาคตเนี่ยองค์กรควรเพิ่มการวางตำแหน่งทางการตลาดในส่วนของงานรัฐบาล ที่บริการภาคครัวเรือน รับเหมาก่อสร้างบ้าน สร้างที่อยู่อาศัยมากขึ้นนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสินค้าและแบรนด์นะคะ ของบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างนะคะ สินค้าของเราจะมีอยู่ 2 อย่างนะคะ 1 คือสินค้าประเภทผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คืออิฐหินปูนทรายวัสดุก่อสร้างต่างๆนะคะ 2 จะเป็นผลิตภัณฑ์การบริการก่อสร้างนะคะ สินค้าบริการของเราก็จะมีบริการในงานของการก่อสร้างอาคารและงานสวนโยธาค่ะ ก็อย่างเช่น อาคารแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นตึกที่จอดรถถนนหนทางต่างๆนะคะ เราก็จะสามารถก่อสร้างได้ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำก็เราก็ทำได้นะ ค่ะเราจะพูดถึง BCG นะคะ BCG จุดแรกของเราก็คือ star นะคะ star คือที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดสูง และได้กำไรสูงสุดนะคะ ก็คืองานก่อสร้างอาคารและงานส่วนของวิศวกรรมโยธานะคะ และต่อมาก็คือ question mark นะคะ สินค้าที่เราจะพัฒนาต่อในอนาคตก็จะเป็นการก่อสร้างบ้านเรือนและที่พักอาศัยนะคะ 3 ก็จะเป็น cash cow นะคะ ที่มี กำไรสูงแต่ส่วนแบ่งการตลาดต่ำก็จะเป็นวัสดุก่อสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายต่างๆนะคะ ต่อมาจะเป็นเรื่องการตัดสินใจด้านการพัฒนาสินค้าใหม่นะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดพลรุ่งเรืองก่อสร้างของเราจะมีการพัฒนาในรูปแบบของการเพิ่มสินค้าหรือบริการเพิ่มขึ้น คือการก่อสร้างอาคารและที่พักที่อยู่อาศัยเพื่อให้เช่าและจัดจำหน่ายค่ะ Action 4 นะคะ การตัดสินใจเรื่องคุณสมบัติของสินค้านะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดพจน์รุ่งเรืองก่อสร้าง มีการเน้นในเรื่องของคุณภาพของงาน คุณภาพของวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง ซึ่งจะส่งผลในเรื่องของความเชื่อมั่นในแบรนด์ และชื่อเสียงขององค์การค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่มาของชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดพจน์รุ่งเรืองก่อสร้าง ชื่อบริษัทได้มาจากชื่อของผู้ก่อตั้ง และชื่อของภรรยานำมารวมกันคือคุณสุพจน์และคุณภรรยาชื่อคุณรุ่งรัตน์ ซึ่งเมื่อนำมาปรับเปลี่ยนให้เกิดชื่อที่มีมงคล ในธุรกิจแล้ว ก็ได้ชื่อว่าพจน์รุ่งเรืองก่อสร้าง คุณสุพจน์ได้ก่อตั้งบริษัทนี้โดยเล็งเห็นว่าจังหวัดอุบลราชธานีควรมีบริษัทที่รับก่อสร้าง สร้างความสะดวกสบายให้แก่คนในจังหวัดอุบลราชธานี การก่อตั้งบริษัทนอกจากเป็นเพื่อการค้าแล้วยังเป็นประโยชน์แก่ชุมชนอีกด้วย อีกประการหนึ่งที่คุณสุพจน์ก่อตั้งบริษัทนี้ก็คือ สร้างเพื่อเป็นที่จะเป็นของขวัญต้อนรับลูกชายคนเล็กที่เกิดในปี 2538 และเพื่อเป็นสิ่งที่สืบทอดแก่ลูกหลาน คุณสุพจน์ต้องการสร้างธุรกิจของครอบครัวให้ลูกหลานได้สืบทอดได้มีที่ทำมาหากินและในอนาคตลูกหลานจะได้ไม่อดตาย และลูกหลานอาจต่อยอดธุรกิจนี้ให้คุณสุพจน์ให้ก้าวหน้าและมั่นคงขึ้นต่อไป ประกอบกับลูกชายคนโตของคุณสุพจน์นั้นกำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์และสาขาวิศวกรรมโยธา เมื่อจบมาจะได้สานต่องานของคุณพ่อที่มีไว้ เพื่ออาจจะขยายร้านหรือสร้างเพิ่มสาขาก็เป็นได้
I don't want to stay another minute. I don't want you say a single word. Hush, hush.
สำหรับหัวข้อเรื่องการกำหนดราคานะคะ ทางบริษัทพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างนะคะ ได้ให้บริการเกี่ยวกับงานก่อสร้างและวิศวกรรมโยธานะคะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่กว่า 70%นะคะ จะเป็นลูกค้าของทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งการกำหนดราคาเนี่ยจะเป็นไปในทางจำกัดนะคะ เพราะว่าจะต้องอยู่ตามกฎเกณฑ์และกฎหมายที่ทางรัฐบาลนั้นจัดตั้งให้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่างานบริการเกี่ยวกับประชาชนนะคะ เรานะคะก็สามารถกำหนดราคาได้นะคะ โดยทางบริษัทพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างนะคะ จะคิดจากราคาต้นทุนแล้วบวกเพิ่มไปอีก 20-50%นะคะ แล้วแต่ว่าความยากง่ายของงานบริการต่างๆ นั้นเป็นอย่างไรค่ะ ซึ่งนะคะทางคณะผู้จัดทำของเรานะคะ ก็ได้คิดกลยุทธ์ให้กับทางบริษัทพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างนะคะ โดยในการกำหนดราคาเนี่ยควรคำนึงถึงปัจจัย 4 อย่าง หรือเราเรียกว่า 4 CS นั่นเองค่ะ มาดูกันที่ S แรกค่ะ Customer Value นะคะ หรือว่าคุณค่าที่ลูกค้าเนี่ยให้กับตัวสินค้ามีความยินดีที่จะจ่ายนะคะในราคาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็วัดได้จากแบบสอบถามหรือว่าการถามลูกค้านะคะ ว่ามีความเต็มใจที่จะจ่ายนั้นในราคาเท่าไหร่นั่นเองค่ะ 2 ค่ะ C ที่ 2 competition หรือว่าราคาที่คู่แข่งนั้นนะคะกำหนดขึ้น โดยคู่แข่งของเราก็คือบริษัทรับเหมาก่อสร้างภายในอำเภอสำโรง แล้วก็รอบๆ จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะ เราก็ต้องดูว่าคู่แข่งนั้นนะคะ ตั้งราคาบริการชนิดนี้เท่าไหร่ เช่น บริการเกี่ยวกับการถมที่หรือว่าการสร้างฝายเราก็ต้องดูเป็นอย่างๆไปนะคะว่าเขาเนี่ยตั้งราคาเท่าไหร่ ซึ่งเราสามารถตั้งได้นะคะ โดยต่ำกว่าคู่แข่งเท่ากับคู่แข่ง หรือว่าสูงกว่าคู่แข่งก็ได้ค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ เราควรจะตั้งราคาสูงกว่าหรือเท่ากับคู่แข่งนะคะ ไม่ควรจะตั้งต่ำกว่าคู่แข่งค่ะ เพราะจะนำมาซึ่งสงครามทางด้านราคาค่ะ ส่วนอันที่ 3 นะคะ cost of goods นะคะ หรือว่าต้นทุนของสินค้าและบริการที่เรานั้นนะคะใช้อยู่อาจจะเป็นเครื่องจักรหรือว่าแรงงานต่างๆนะคะ ว่ามีราคาเท่าไหร่แล้วเราก็สามารถบวกเพิ่มไปในราคาขายเพื่อที่จะได้กำไรมานะคะ ส่วนอันที่ 4 ค่ะก็คือ switching cost หรือว่าต้นทุนที่ลูกค้านั้นนะคะ จะเปลี่ยนแปลงมาใช้บริการของเรา ฉะนั้นเราควรจะตั้งราคาส่วนนี้ที่ต่ำกว่าหรือเท่ากับ คู่แข่งหรือว่าเท่ากับผู้บริหารรายอื่นนะคะ ธุรกิจอื่น เพราะว่าถ้าเกิดตั้งสูงเกินไปเนี่ยลูกค้าก็จะไม่ซื้อของเรานั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือกลยุทธ์ที่เราเสนอไว้ให้กับบริษัทนะคะได้นำมาใช้อีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือกลยุทธ์การตั้งราคาทางด้านจิตวิทยาค่ะ ซึ่งเราขอเสนอในการใช้ plus price นะคะ หรือว่าการบวกราคาเพิ่มเติมนะคะ เราอาจจะตั้งราคาสินค้าไว้ที่เท่านี้ หรือว่าบริการไว้ที่เท่านี้นะคะ แต่ในสัญญาเราอาจจะบวกเพิ่มเช่น ค่าจัดส่ง ค่าประกันเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าบวกค่าประกอบชิ้นส่วน เช่น ลูกค้าอาจจะซื้อท่อไปสัก 30-40 อัน แต่ว่าเราอาจจะบวกเพิ่มในค่าประกอบชิ้นส่วนอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะก็คือกลยุทธ์ที่คณะผู้จัดทำนะคะเสนอให้กับบริษัทพจน์รุ่งเรืองจำกัดนะคะ ได้เอาไปใช้กัน
First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But I spent oh so many nights thinking how you.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับรายการอีสานพาเพลิน รายการคุณเพลิดเพลินไปกับภาษาอีสาน ดิฉันดุดดิวบิ๊กแบงค่ะ เอาไม่ใช่ ช่องทางในการจัดจำหน่ายนะคะของห้างหุ้นส่วนจำกัดพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างค่ะ เป็นช่องทางที่บริษัทส่งสินค้าและบริการถึงมือผู้บริโภค และผู้ใช้อุตสาหกรรมโดยตรง ไม่ผ่านคนกลาง ซึ่งทางบริษัทไม่มีช่องทางอื่นที่จะช่วยในการส่งเสริมการขาย ทางคณะผู้จัดทำจึงได้เสนอแนะแนวทางที่จะทำให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จนะคะคือการเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่าย ได้แก่ช่องทางทางอินเทอร์เน็ตนะคะ มีการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะไม่ว่าเป็น Line Facebook Instagram อะไรอย่างงี้นะคะ มีการขยายช่องทางการ จัดจำหน่ายนะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงบริษัทได้ง่ายและดีมากขึ้นนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางคือการเพิ่ม ตัวแทนในการจัดจำหน่ายนะคะ โดยตัวแทนในการจัดจำหน่ายที่บริษัทจัดหานั้นนะคะ เป็นบุคคลภายในครอบครัว ญาติสนิท ญาติพี่น้องคนรู้จัก หรือบุคคลที่สามารถไว้วางใจได้นะคะ เพื่อที่จะสะดวกในการติดต่อสื่อสารและประสานงาน ทั้งนี้บริษัทจะสามารถลดการสรรหาทรัพยากรมนุษย์ และยังเป็นการ ประหยัดงบประมาณในการใช้จ่ายได้นะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้กะ ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะสวัสดีค่ะ
สำหรับนะคะหัวข้อทางด้านการควบคุมและการปฏิบัติการนะคะ ทางบริษัทพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างนะคะ ยังไม่มีเครื่องมือในการควบคุมการดำเนินการทางการตลาดแบบเป็นรูปธรรมนะคะ ทางคณะผู้จัดทำค่ะก็เลยได้เสนอแนะให้ใช้เครื่องมือในการควบคุมที่เราเรียกว่า Gantt chart นะคะหรือว่า Gantt chart นั่นเองค่ะ ซึ่ง Gantt chart นะคะจะเป็นเครื่องมือนะคะที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างเวลาแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะ เรานะคะก็จะสามารถกำหนดระยะเวลาในการทำกิจกรรมทางการตลาดต่างๆ ได้นะคะ ภายในระยะเวลาที่เรานั้นกำหนดอาจจะแบ่งเป็นวันเป็นเดือนหรือว่าเป็นไตรมาสก็ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งรายละเอียดของ Gantt chart นะคะที่พวกเรานะคะได้เสนอแนะให้กับบริษัทพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างนั้น สามารถดูได้ในรูปเล่มของรายงานนั่นเองค่ะ มาถึงด้านงบประมาณนะคะ งบประมาณในการดำเนินการทางการตลาดนะคะสำหรับคณะผู้จัดทำของเรานะคะ ได้ไปสัมภาษณ์บริษัทพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างนะคะ โดยพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างเนี่ยได้ให้งบประมาณเกี่ยวกับการตลาดไว้เพียง 10-15%จากงบประมาณเท่านั้นนะคะ ซึ่งคณะผู้จัดทำของเรานะคะ ชี้แนะให้เห็นว่างบประมาณในตรงนี้ยังน้อยไปนะคะ จึงเพิ่มได้เสนอแนะให้เพิ่มเป็น 15-20%ของงบประมาณทั้งหมดนะคะ ซึ่งความถี่เฉลี่ยในการ จัดการทางด้านการตลาดไม่ว่าจะเป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ บริษัทพจน์รุ่งเรืองก่อสร้างนั้นใช้ความถี่เพียงแค่ 2 ครั้งต่อ 1 ปี ซึ่งเราเสนอนะคะว่าควรจะทำความถี่ให้มากกว่านี้อาจจะเป็น 4 ครั้งหรือว่า 6 ครั้งต่อ 1 ปีก็ได้ค่ะ โดยนะคะจะไม่ได้ทำการตลาดเพียงแค่การโฆษณาและประชาสัมพันธ์นะคะ เรานะคะเสนอให้มีการทั้งเพิ่มทั้งเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการขาย และก็การใช้บุคคลขายนะคะ รวมถึงการจัดจำหน่ายช่องทางทางด้านการจัดจำหน่ายนะคะ ให้เพิ่มขึ้นอาจจะเป็นทางด้านอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ ส่วนโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ทางบริษัทนั้นทำไว้อยู่แล้วนะคะ เราก็ขอเสนอให้มีการใช้บุคคลขายโดยอาจจะเป็นเครือญาติหรือว่าสรรหาบุคลากรมาเพิ่มก็ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็คือ การใช้จ่ายงบประมาณแล้วก็การควบคุมแผนการปฏิบัติการค่ะ
บทสรุปผู้บริหาร Executive Summary ห้างหุ้นส่วนจำกัดพจน์รุ่งเรืองก่อสร้าง เป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ทั้งภาครัฐ เอกชน รัฐวิสาหกิจ รวมไปถึงภาคครัวเรือน ซึ่งเป็นส่วนน้อย โดยมีแนวคิดในการทำธุรกิจคือ เป็นธุรกิจรับสร้างอาคารและงานวิศวกรรมโยธา เช่น ทำถนน ฝายชะลอน้ำ เขื่อน ให้กับรัฐบาล โดยผ่านการจ้างงานจากองค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งแผนการตลาดในครั้งนี้คือ เพิ่มและกระตุ้นการรับเหมาจากภาคครัวเรือน ควบคู่ไปกับการพัฒนาสินค้าเดิม อาทิเช่น การรับสร้างบ้านให้กับภาคครัวเรือน การก่อสร้างอาคารเองในนามของบริษัท เพื่อขายหรือให้เช่า ซึ่งจากการวิเคราะห์โอกาสในการประกอบธุรกิจแล้ว ถือว่า มีโอกาสในการสร้างเม็ดเงินและกำไรเข้าสู่บริษัทได้ ดังจะเห็นได้จากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร การพัฒนาประเทศ หรือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศให้ทันสมัย ทำให้ความต้องการโครงสร้างพื้นฐานมีมากขึ้น การจ้างงานก็เพิ่มขึ้นมากตามไปด้วย โดยกลยุทธ์หลักที่ใช้ในการกระตุ้นตลาดครั้งนี้คือ การเจาะลูกค้าใหม่และการโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าเดิม ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้น โดยกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่จะเจาะตลาดคือ ลูกค้าภาคครัวเรือน ซึ่งหากมีการประชาสัมพันธ์อาทิเช่น การประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก และการสร้างความน่าเชื่อถือหรือภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่ดี ผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ ตั้งราคาที่เหมาะสม แล้วล่ะก็จะสามารถสร้างความมั่นใจได้ว่าแผนการตลาดนี้จะสามารถเพิ่มลูกค้าจากภาคครัวเรือนได้มากขึ้น ซึ่งจะสร้างรายได้ให้กับบริษัทมากขึ้น หากมองในด้านความได้เปรียบทางคู่แข่งทางธุรกิจ องค์กรในปัจจุบันมีฐานลูกค้าเป็นของตัวเอง และต้นทุนในการทำธุรกิจที่ต่ำหากเทียบกับธุรกิจคู่แข่งในพื้นที่ เพราะเรามีอำนาจการต่อรองกับซัพพลายเออร์สูง และหากเจาะตลาดภาคครัวเรือนสำเร็จ ก็จะเป็นการเพิ่มฐานลูกค้าในวงกว้าง การจ้างงานจะมีมากขึ้น ส่งผลให้การซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างแต่ละครั้ง มีการซื้อที่สูงขึ้น ส่งผลให้อำนาจการต่อรองจะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ในด้านความคุ้มค่าในการทำธุรกิจ หากทำการเจาะตลาดกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าภาคครัวเรือนได้สำเร็จแล้วก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับองค์กรได้อย่างแน่นอน เนื่องจากต้นทุนในการทำการตลาดครั้งนี้ เมื่อเทียบกับรายได้ที่ได้รับหลังจากการดำเนินการแล้ว คิดเป็นเพียงร้อยละ 10 ถึง 20 หรือต่ำกว่า ซึ่งหากมีการควบคุมการปฏิบัติการที่มีคุณภาพ ก็มั่นใจได้ว่าการทำการตลาดครั้งนี้จะสำเร็จ ดังนั้นแผนการตลาดและข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นนั้น จึงควรค่าแก่การดำเนินการเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะคลิปวิดีโอวิชาหลักการตลาดของเราก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ 3 4
I lose my love to someone better. And does she love you like I do? I do. You know I really, really do. Well, hey, so much I need to say. Been lonely since the day you went away. So sad but true. For me, there's only you. Been crying since the day you went away.